พาคุณผู้ชมลงใต้นะครับไปดูส้มโอหอมควนลังนะครับเป็นผลไม้พื้นถิ่น จี ไอ ของจังหวัดสงขลาซึ่งก็มีรสชาติที่โดดเด่นนะครับไม่เหมือนส้มโอทั่วไปด้วยเนื้อที่หอมแล้วก็หวานฉ่ำไม่มีรสชาติที่ขมจังหวัดจึงมุ่งมั่นแล้วก็ผลักดันสู่ตลาดนะครับเพื่อที่จะให้ส้มโอหอมควนลังเป็นหนึ่งในของฝากแล้วก็ถูกใจผู้บริโภคครับ
ส้มโอเนื้อฉ่ำสีชมพูเข้ม รสสัมผัสหอมหวานอมเปรี้ยว ไม่ติดขม นี่คือเอกลักษณ์ของส้มโอหอมควนลัง ผลไม้พื้นถิ่นจังหวัดสงขลา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นิยมปลูกมากในพื้นที่เทศบาลเมืองควนลัง แถบบ้านคลองวาด คลองนน คลองต่ำ และคลองสอ ซึ่งจะให้ผลผลิตดีกว่าพื้นที่อื่นๆ เนื่องจากอยู่ใกล้ลำคลอง มีตะกอนและแร่ธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้ได้ลิ้มลองส่วนใหญ่จึงติดอกติดใจและกลับมาซื้อซ้ำ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนของทุกปี ซึ่งเป็นฤดูที่ผลผลิตออกสู่ตลาด แม้ส้มโอหอมควนลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น จี ไอ แล้ว แต่เทศบาลเมืองควนลังก็ยังมุ่งรักษาคุณภาพ มาตรฐานผลผลิต ซึ่งสวนส้มโอหอมควนลังที่จะใช้ตรา จี ไอ ได้ ต้องผ่านเกณฑ์การประเมินจากคณะทำงานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก่อน โดยจะมีการออกตรวจคุณภาพส้มโอหอมควนลัง สอง ปีครั้ง เพื่อรักษาคุณภาพทั้งรสชาติเฉพาะ รวมถึงรูปลักษณ์ภายนอก คือเปลือกเขียวนวล ผลกลมสูง ไม่มีจุก น้ำหนักผลอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสองจุดห้า กิโลกรัม และต้องดูแลแบบอินทรีย์ปลอดสารพิษ
แล้วก็ทุกๆสองปีเนี่ยจะมีการต่อ จี ไอ เราก็จะต่ออีกครั้งหนึ่งก็คือปีหกสองแล้วก็มาหกสี่แล้วก็ไปปีต่อไปก็คือปีหกหกแต่ว่าปีนี้เป็นปีหกห้าปีหกห้าเนี่ยเรามันจะเป็นปีที่มีผลผลิตเราต้องตรวจผลผลิตของปีนี้เพื่อที่จะต่อปีหน้า ก็ก็รวมแล้วก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะสำหรับการต่อ จี ไอ ของในสวนค่ะ คือส้มโอหอมควนลังที่เด็ดที่สุดคือเขารสชาติจะไม่ขมนะอ่าแล้วก็สีเขาเป็นสีชมพูแบบ แบบน่าทานเลยแล้วก็กลิ่นเขาจะมีกลิ่นหอม เขาจะมีน้ำมันต่อมน้ำมันที่ผิวอะค่ะอ่าและอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามาควนลังคุณต้องมากินส้มโอหอมควนลังมันคือเอกลักษณ์ของควนลังไปแล้วตอนนี้
หลังจากตรวจประเมินมาตรฐานจะมีการสรุปผลเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลอนุญาตใช้ตรา จี ไอ เพื่อรับรองผลประเมินก่อนเสนอรายชื่อเกษตรกรผู้ผลิตให้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพื่ออนุญาตให้ใช้ตรา จี ไอ ไทยต่อไป สำหรับปีนี้มีเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอหอมควนลังเข้ารับการประเมินจำนวน ยี่สิบแปด ราย และผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ราย
เรามีสวนส้มโอที่ได้ จี ไอ นี่ประมาณสิบสามสวนนะครับแล้วก็ปีนี้นี่ เรามีผู้เข้าร่วมที่เป็นเป็นสวนส้มโอนี่ประมาณยี่สิบแปดสวนนะครับเกือบสามสิบสวนนะครับที่จะทำ จี ไอ เราจะพัฒนาในเรื่องของคุณภาพนะครับและก็ แรงผลผลิตนะครับในเรื่องของการกระตุ้นการปลูกนะครับเพราะตอนนี้นี่เทศบาลเมืองควนลังนี่เรามีการจัดการและก็มีรูปแบบนะครับในการช่วยเหลือเกษตรกร นะครับเราก็มีภาคส่วนและก็มีกลุ่มนะครับที่ที่คอยดูแลคอยช่วยเหลือเกษตรกรด้วยกันอยู่แล้วนะครับแปลงไหนที่มีปัญหานะครับเราก็มาร่วมประชุมกันมาร่วมมันแก้ไขแต่เราเราเราเน้นนะครับเรื่องของปลอดสารพิษด้วยเหมือนกันนะครับโอหอมควนลังของเรานี่รับรองนะครับการันตีในเรื่องของสารพิษไม่ไม่มีเจือปนในในส้มโอหอมของเราอยู่แล้ว
อย่างไรก็ตามจังหวัดสงขลาได้ร่วมกับกลุ่มพัฒนาส้มโอหอมควนลังเทศบาลเมืองควนลังให้การสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอหอมควนลังอย่างต่อเนื่องมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกดูแลผลผลิตให้ได้คุณภาพส่งเสริมการตลาดโปรโมทสินค้าด้วยการจัดงานส้มโอหอมควนลังเป็นงานประจำปีของเทศบาลเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จัก ต่อยอดสู่ตลาดใหญ่ๆในประเทศให้ส้มโอหอมควนลังเป็นหนึ่งในของฝากที่ผู้มาเยือนอำเภอหาดใหญ่ต้องไม่พลาด สุริยานกแก้วถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา